ผมก็ขับเรื่อยๆนะสักประมาณ สองชั่วโมงนั้น โดยประมาณโดยประมาณ นั่นมาเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะเป็นบ่ายสอง เดี๋ยวไปดูพื้นที่นะเกาะคอเขา เสร็จ ไปเที่ยวเพื่อหาประสบการณ์นะจริงๆ ถามเบื้องต้นนะผมเห็นเป็นเกาะอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง ผมต้องจอดรถที่ไหนเนี่ย มีที่จอดรถหรอ จอดรถตรงไหน อนุสรณ์สถาน ก็ไม่มีที่อะไรให้ชมมากนะผมเห็นดูหลักๆอ่ะ เนี่ยอยู่ข้างหน้านี่แหละ
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ไปถ่าย วิวสักหน่อยแน่เนี่ยข้างหน้าฮะดงสน อนุสรณ์สถาน ก็เป็นที่รำลึกของ ผู้ที่ ประมาณว่านะผมไม่แน่ใจ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เลี้ยวขวาหรือจุดหมายน้องอยู่ทางขวา ผมก็จอดตรงนี้แล้วกัน นะครับ อืมถ่ายไปเรื่อยก่อนจะดูว่ามีอะไรอย่างไรแถวนี้ เอาง่ายๆนะผมก็ไม่มีความรู้เรื่องของ <laughs> อนุสรณ์สถานเท่าไหร่แต่ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นจุดที่เป็นอนุสรณ์สถานนะครับผม อ่า ตรงนี้เหมือนท่าเรือที่เป็นท่าเรือย่อยของเรือท่องเที่ยวสปีดโบ๊ทอะไรต่างๆนะมาจอด มีเครื่องออกกำลังกายอยู่แอเรียนี้ก็มีร้านค้าอยู่ นะครับยังมีร้านค้าขายอยู่ ผ่านมาผมว่าแวะมาพักผ่อน ที่เรียกพักผ่อนไงก็จอดรถแล้วนะก็เดินชมชิวๆได้นะฮะ อืม เนี่ยกว้างๆ เดี๋ยวดูนะดูตามเวลานะมันมีเวลาอยู่หนึ่งชั่วโมง ผมว่าโอเคเลยต้น สนสูงสูงมีต้นไม้ร่มรื่น แล้วก็อุปกรณ์ออกกำลังกาย น่าจะ ทำใหม่หรือทาสีใหม่อะไรแบบนี้ใหม่อยู่นะเนี่ย ยังสวยงามอยู่เลย สภาพนะ อาจจะบูรณะใหม่ทาสีใหม่ ว้าว อืม ชิลดีขอเดินทั่วๆนะ จอดรถได้ด้านในสองด้านฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาเมื่อกี้ข้ามมาฝั่งนี้ก็จอดรถได้ อ๋อ ตัวตรงนี้เองนะที่เป็น ตัวอนุสรณ์สถาน เนี่ยซ้ายขวาอืม เอาภาพกว้างๆแล้วกันนะ อ่า ก็คือนี่เลยนะโดยประมาณโดยประมาณ อืม ดูสะอาดดีครับผม นะที่เก็บของผมไม่แน่ใจว่าจะเก็บอ่าพวก อ่า อัฐิอะไรหรือเปล่านะที่ว่าคนที่เออนะเอาตามนั้นแหละ <laughs> ไม่คุยเยอะ เจ็บคอ ที่ไปหลายๆที่เนี่ย ไม่มีโอกาสไม่ได้ไปนะถามว่าดีใจที่ได้มาไหม ถ้าบรรยากาศดีโอเคอะไรดีก็ดีใจที่ได้มา มีฐานนั่งชิล ถามว่าแวะมา นั่ง แวะมาพักผ่อนแล้วกันถ้าเราบอกแวะมาพักผ่อน นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ เนี่ยคืนนี้ยังไม่รู้ว่า <laughs> จะไปนอนไหนเลยเป็นเกาะเขาเพราะว่ามันไม่ได้จองอะไรทั้งที่อยู่กับพื้นที่ครับว่าผมโอเคอะไรอย่างไรก็จะขึ้นไป อาหารซื้อไปแล้วนะน้ำมีแล้วโอเคแล้ว ก็ชิวๆไปนะโดยหลัก ก็หลักๆเป็นเอเรียที่เอ่อ มีต้นสนมานั่งชิวๆโน่นนี่นั่นได้นะครับผมยังมีเวลาอยู่ เดี๋ยวไป หาปั๊มทำธุระส่วนตัวเลยเรียบร้อยก่อนก่อนจะขึ้นเกาะ ตอนนี้ สี่โมงครึ่งยังมีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงนึง นะทำธุระปะปังก่อน โอเค เนี่ยเป็นเนินตรงนี้เองที่เป็นอนุสรณ์สถาน นะผมเคยเห็นแต่ในรูปเราไม่ได้มาไงแล้วก็พอมาเห็นก็ก็เหมือนกับว่าที่เก็บอัฐินะเก็บ อืมอะไรอยู่เนี่ยเป็นเนินอยู่ แล้วก็ ไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะ เพราะว่าไม่อยากรบกวน <laughs> แต่ก็ไปถ่ายได้ครับแต่ก็ผมสายชิวๆใครที่มาที่นี่ก็เนี่ยจะมีชายทะเลอยู่ ตรงข้ามเขาเกาะคอเขาอะไรฮะ ฝั่งนี้ แวะเข้ามาอากาศเย็นสบายชิลได้นะนั่ง ลมพัดสบายต้นไม้สูงเนี่ยร่มเลย ตรงทางเดินเนี่ยชิลมากเลย หลักๆนะ เย็นสบายเลยแหละ อากาศดี พอมันล่ม บ่ายสี่เนี่ยแดด โอ้เลยลงฝั่งนี้ หมายความว่าทิศตะวันออกอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้แวะ ไปทำธุระปะปังก่อน แวะมานั่งชิวๆได้สำหรับสายที่มา เรียกว่าไงเดี๋ยว แต่ว่าพักผ่อน ผ่านมา แต่ถามว่ามีอะไรเป็นจุดเด่นไหมไม่มีนะครับ ถ้าว่าผมว่าคนส่วนใหญ่บางทีนักท่องเที่ยวที่เป็นสาย เขายังอยากมาระลึก ถึง นะ ครั้งมาสิบกว่าปีที่แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับอนุสรณ์สถานเลยนะเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ น่าจะมีรายชื่ออะไรต่างๆผมไม่ถ่ายตัวของตัวอื่นเป็นหลักนะ เนี่ยผมแค่ถ่ายตัวนี้ โอเค เดี๋ยวไปเช็คกันอีกทีครับผม ชิลดีครับชิลดี
ทำเองได้ ต่อให้มีสิบบ่อเราก็ทำคนเดียวได้
นักเรียนเกษตรวันนี้นะครับ จะพาทุกคนนะฮะมาดูวิธีการเลี้ยงปูดำออร์แกนิก อ่า
ท่าเรือเกาะคอเขานะครับก็เห็นอยู่ข้างหน้าประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีมั้งนะเขาว่าประมาณสิบนาทีอ่ะ ก็ข้ามไป อ่าสองร้อยบาทโดยหลักนะที่เขาข้ามไปฝั่งโน้นฝั่งโน้น นะเดี๋ยวผมก็รอสี่โมงครึ่งโดยหลักนะ ตอนนี้ประมาณ เกือบจะสี่โมงแล้ว อืม ทำออกตามคิวนะเมื่อกี้น้องเสื้อดำแหละผมไม่แน่ใจว่าออกตามคิวตามหลักมันเป๊ะปะ แต่มันจะมีเรือเล็ก ตาสายมอเตอร์ไซค์นนท่าน ข้างๆฝั่งโน้นนะครับมีเรือ ที่เขาขนส่งมอเตอร์ไซค์ไปกลับไปกลับน่าจะถูกกว่า อะไรต่างๆ โอเคเดี๋ยวต้องรอครับผม รอคิวสี่โมงครึ่ง นั่งฟังเพลงรอไปก่อน เขาบอกคือไปจ่ายเมื่อกี้เด็กเรือบอกคือไปจ่าย เจ้าของแพหรือเปล่าไปจ่ายที่บนเรือเลยไม่ต้องซื้อตั๋ว <coughs> ก็เลยถามซื้อตั๋ว ก็บอกไม่ต้องไปไปจ่ายบนเรือเลยผมว่าอยู่สถานการณ์ในแต่ละครั้งนะเนี่ยแต่เขาพักอยู่ข้างๆ พึงตรงนี้ เดี๋ยวเราดูกันว่า อะไรอย่างไร แล้วก็เห็นอย่างสายไฟที่ด้านนี้ที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้คือมีไฟฟ้าไปถึงนะครับแต่เราไม่แน่ใจว่า แต่ละพื้นที่มีไฟฟ้าตลอดไหมบางพื้นที่อาจจะมีไฟฟ้าห่างไกล นะที่ผมผมคาดการณ์นะฮะ แต่มีเคเบิลไฟฟ้าเนี่ยใต้น้ำผ่านไป นะครับไปที่เกาะ ยังเหลือเกาะพระทองอีกเกาะเดี๋ยวดูพื้นที่ก่อน ปัญหาเรือเล็กอะมีข้ามนะเกาะพระทองก็มีข้ามแต่ เรือใหญ่ แต่ถ้าพาผมพารถไปได้มันสะดวกกว่า ในรถผมมีน้ำมีอาหารมีน่นมีนี่ <laughs> ว่ากันไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวค่อยข้ามฟากกันครับ รอรอรอ อ่า เที่ยวแล้วเอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับอย่างน้อยๆจะได้ เรียกว่าเป็น อะไรต่างๆ เขามีเรือเล็กข้ามฟากตลอดนะ ที่ท่านเห็นอยู่ ค่าใช้จ่ายถูกกว่าต่อคนเนี่ยนักท่องเที่ยว จอดรถแล้วไปเที่ยวแล้วก็ เห็นไหมเดินอยู่ แล้วก็ ไปเช่ารถอีกฟากหนึ่งหรือว่าพามอเตอร์ไซค์ข้ามไปได้ด้วย นะครับมีมอเตอร์ไซค์ข้ามไปได้ด้วยนะนะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบสี่โมง ไปนอนเกาะเขาเขาทั้งคืนนะไปหาประสบการณ์นะฮะ เวลาเดี๋ยวไปวนๆรอบเกาะน่าจะได้อยู่ถ้าไม่ทันพรุ่งนี้จะว่ากันอีกทีนึง โอเคเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆครับ